ขอบใจ กระทันเหี่ยว สบายดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่าน
นี่ไปเบิ้ง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย
นี่ไปเบิ้ง
เฮ้
ไปเบิ้ง
บายยังลูก
ไปเบิ้ง
แม่จุจี อยู่น้ำกองขี่งัวขี่ควาย ไปมันรุดขี้ดินพุ่น แม่ยังวะ
แม่จีจี
ฮะ
แม่จี
<laughs> โอ้ยอย่ามันรุดขี้ดินดิบ้าง เบิ่งไปย่างไปแม่จะพาจับไปลงไปเบิ่ง ลงดุมมา ไป พี่ เอาไปเกิบลูก อุ้ยหนาว เชฟบ้าง ใช้มันคือบรูด นี่ หนาววะลูก
หนาว
หืม หนาวแห้งบ่
หนาวแห้ง
หนาวแห้ง
เฮ้
ลุกขึ้นให้แม่มึงนะ ให้แม่บ่นี่ กระทันเฮีย
กิน
ฮะ
กิน
เห็นเท่าไหร่
กินนะ
กินนะ กินสิ เออกินแบบนั้นบ่ กินมากระทันเหี่ยว หนาวอีดีรอพิงแดดปลาลุงเอ้ย เดี๋ยวดินลูกขี้ดินนะอย่าดิน แซ่บบ่ แซ่บบ่น้ำมือลูก มียังขังหู เบิ้งแม่ออกให้ อย่าเหยียบไหมลูกอย่าเหยียบไหม โอ้ได้นะ เย้ ลูกได้นะ
อยู่ปีปุยนะ อยู่ปีปุยนะ
แม่นบ่
แม่
ให้เอามา ให้เอามาลูก หืม เอาดอก อุ้ย อากาศเย็นๆหนาวๆพี่น้องเอ้ย วาดกินยังนะวาด น้องวาสนากินยังนี่ กินหมากกระทันแฮว
จุ่มแค่แมว
<laughs> ห้องปลาลุงกินน้ำแน่ อุ้ยหนาว ปูปุยเอาไปแล้วพู ปุยเอาไปแล้ว เบิ่ง อุ้ยหมุดมึงเนี่ยหมุดหลายครับ หมุดมาจัดตัวนอนนี่ ไพแลนด์บ้างไอทิศบ่ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด อย่าอย่าอย่า ไป ไปไปไป
ได้กูเด้
ฮะ
เดมุนเด้ ดีนุมุนดี
ทิ้งแหลดบ่ หนาวบ่ลูก เบิ่งแมวออกให้มันยังติดชม เฮ้ย
นั่งบ้านพี่
ฮะ
นั่งกับบ้านพี่
นั่งบอนใด
นั่งบ้านพี่
บ่แม่ยามันล่มนี่ยามันหักบาดนางรถ อย่าน้องวาดสิ หักพุ่มลงอุ้ย
มาหานะ
เฮ้
มาหานะ
บ่ฮักนะบ่ บ่ฮักบ่
เอาพา เอาเบี้ยนะฮะ เด็ก
แซ่บบ่กินหมากกระทันเหี่ยวนะ หมากพุทราพี่น้องเนาะหมากกระทันใหญ่เนี่ยแต่ว่า ป้าจ่อยซื้อมาแล้วมันเหี่ยวแล้วบัดนี้ มันหวานหวานนี่เหี่ยวยังหวานหวาน อาสนากิน <laughs> ตกให้ลูกเข่าไปยังน่ะ
ซื้อหายบ้าง
เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดอะไรบัดนี้เฮ็ด มีความสามารถเหรอเออเก่งเนาะ เก่งเนาะ หมดบ่ลูก ก็ก็ก็ เอา อาสนา กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ป้อนป้อน อืม
กิน
<laughs> พอแล้ว
นี่เจีย
หืม
ตัวไหน
ให้ไปลุงกินปะ อืมคือจะกิน อ่ะ โอ้กินเป็นเนาะปากน้อยนี่ <laughs> อ่ะปากแม่เบิ่งค่ะ อ๋อต้องปากน้อยกินเป็นแท้ ตกเลยลูก บ่เฮ็ดลูกหล่ะบ่เฮ็ดมันสิขาดใจหัวนะบ่บ่เอาลูกปะปะ เออ เคี่ยวมันแดกๆเด้อค่อยๆกลืนเด้อ
มันสมแท้
ฮะ
มันมาสมแท้
มันส้มบ่ มันเปรี้ยวมันบ่ ส้มแห้งบ่ ส้มซ้ำบ่บังน็อต โอ้ย พิงแดดพิงแดดอุ่นพี่น้องเอ้ยหนาวแห้งเลย วาสนา น้องวาสนา
หืม
รวยแหละ น้องวาสนา น้องวาสนา รวยไม่ว่าวนะน้องวาสนา
แม่ ไป
รวยก่อน
นั่งนั่ง
รวยค่ะ
คือหายบ้านนานแม่
เฮ้ยเบิ่งตกเด้อเบิ่งหงายหลังเด้อทวนลงนะ ไปแล้วว่าลูกแมงจีจีอะ ฮะ
แม่บ้อง
ใช้บ่งอ่ะ
บ้องไง
ใช้
บ้อง
ใช้แม่คือบ่เห็น
บ้อง
อ่ะรถมาขายบ้าน รถมาขาย โอ้ ขายยังเด้อ บ้านเอาบ่ลูก เอาบ่ เจ๊ เจ๊ ลูกข่อยสิเอาหยังเด้อบ้าน อื้อหือกะจีน้อยไปแต่แพงค่ะ กะจีน้อยไปแต่แพงเอายังลูกเอายังเลือกเอาไหม เอาไหน นี่มากระทันเหนียวบ่นี่ เอาบ่ เอาบ่ มันเหี่ยวอะไรตัวนี้เนาะทิ่มเนาะตัวนี้เนาะ เอาบ่แม่ซื้อให้ไหมเอาบ่ เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเองอ่ะ อีได้ได้ยัง เอาไหม ไปได้เพิ่นพาไปขายได้ โอ้ปิ้งไก่บ่
ไก่ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ไข่ก็มีนี่วะ เอาบ่เด้อ เอาบ่ เอายัง ส้มฟัก เบิ่งไปขึ้นไปเอาเงินไหมขึ้นเอากระเป๋าจ้ะไปไปพาไป กระแตบเดืองเจ้าเด้อ มาจ่ายเพิ่นเด้อ เอาเงินไปไว้ไปเรียกเอาไว้ เมื่อแล้ว เอามานั่งแก้วนี่ลูก อ่าเด้อ ปุ่มพวงมาขาย โอ้บาดได้ยังแน่ลูก ได้ยังแน่ สิแล้วบอกไปหาหันค่าหันค่าก็มาหา อืม ขายบ่บัดนี้ ไผสิซื้อน้ำบาทบัดนี้ อ๋อ ถุงเท่าไดน่ะ
ตัวหยัง
ฮะ ไข่
ไข่ ตัวหยัง
หมากกระทัน
เอามาทาน ตัวหยัง
กล้วยทอด
กล้วยทอด
บาทขายว่าบาทนี่ถุงเท่าไรบาทนี่ ซื้อมาสิบพันไหนขายถุงเท่าไรบาทนี่ แกะบ่
ตัวหยัง
ไข่
ไข่
กินบ่ กินบ่
มันมาทุกกอน
มันสุกแล้ว กินบ่หมากกระทันนะมาแม่แกะให้มา มาแม่แม่แกะให้ บ่แกะบ่
ไปชื่อ ให้นะ
ฮะ
ไปชื่อให้นะ
กับแม่นี่ได้ซื้อให้
ก็ไม่ชื่อให้
อืม
ฉันก็ไม่ชื่อให้แม่จ่อยเนี่ย
เออลูกบาทชื่อให้แม่จอยเอออ่ะอ่ะ ลูกบาทชื่อให้แม่จอย ขอบคุณค่ะ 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 กินบ่กินบ่กินตัวได้แม่สิแกะนี่เอาแกะแม่แกะแม่ หนาวได้บาดเลย หนาวได้
เชื่อนะ
มาแม่สิแกะมา มากล้วยทอดมาแม่อยากกินมา มาแม่สิแกะ
มัน มันแค่ดี
แม่ไม่ได้อยากขายแม่อยากกินกล้วยทอด
อยากพูดทอด มามัน กินพูด ควายพูด เกีย
เออ
ขี้เกียจอะ
ไปใช้ขี้ขี้เกียจไม่ได้เที่ย
ไผ่
เค้กเอามาขาย แต่เด็กน้อยดื้อเพิ่นก็จับไปขายนำได้ค่ะ อุ้ยหนาวหนาวมานั่งตากแดดทีมะ นี่กระตุกหน่อยเห็นไหม มาดิ กระตุกหน่อย มานั่งพิงแดดที่กระตุกดู หนาวนะ
มานะ
เอ๊ะเบิ่งเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน เอ๊ะ
มาแล้ว
หนาวเด้ พิงแดดกัน หนาวหนาว มาแม่สิแก้ให้มากินบ่หมากกระทันนะ นั่งพิงแดดป้าลุงเอ้ย อีหยังลูกอีหยังลมนะ เอาลมมันพัดแล้ว มาเห่าไผบัดนี้ มาเห่าไผเด้ เอ้ยกินเด้อนี่เด้อ เด้อหัน ไผโทรมาแม่ตู้โทรมาหับสายแม่ตู้ก่อน